ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เอางานมาให้ชมอีกสองตัวนะครับ นี่เป็นแบบพับฐานนะครับ ทำตัวนี้ลูกค้าไม่ให้ทำสี จะไปทำสีเอง ก็แกะลายแกะตรงนี้ให้นะครับ นี่ก็ร่อง 16 มิล ลูกค้าบอกเซาะร่อง 16 มิลมาแล้ว แต่ตรงนี้เนี่ยลูกค้าจะไปเจาะเอง <coughs> ก็ตัวนี้ก็เซาะร่องตามที่ลูกค้าบอกนี่นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เคลือบสีให้หมด แล้วก็แกะลายตัวนี้ให้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็แกะลายไปตรงนี้ ลูกค้าขอประมาณแบบนี้นะครับ พับฐานนี่ลูกค้าก็ไปใส่เองครับ เพราะผมยังไม่มีนะ ไม่มีพับฐานให้นะครับ งานมันก็ถ้าเป็นแบบพับฐานมันก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ นี่นะครับ หรือว่าโทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะครับ งานก็ทำออกมาแบบบ้านๆนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปเซาะร่องตรงนี้ เพราะไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ตรงไหน มันจะพับไปถึงไหนได้นะ ให้ลูกค้าไปเจาะเอง ก็เจาะอีกนิดหน่อย ไปต่อไป ประมาณว่าไปทำอีกนิดหน่อย ตัวนี้ลูกค้าก็เอาไปทำเอง ลูกค้าเซาะแค่ร่อง 16 มิลก็พอ อันนี้ก็ยังไม่ได้เจาะโก่งไกอะไรนะครับ นี่ลูกค้าก็จะไปทำสีเอง ถ้าท่านใดสนใจผลงานแบบบ้านๆก็ นี่นะครับ ติดต่อมาได้นะ ทางช่องทางนี้นะครับ ครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ